รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ส้มควายเป็นพืชพื้นเมืองของภูเก็ต พบมากตามป่าธรรมชาติทั่วไป และปลูกในบ้านเรือนประชาชน โดยปลูกร่วมกับผลไม้อื่นๆ ชาวกำมะลาจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกันอนุรักษ์ส้มควายให้อยู่คู่ป่าธรรมชาติ และต่อยอดภูมิปัญญาส้มควาย พืชพื้นเมืองเป็นสินค้าโอท็อปเด่นของจังหวัดภูเก็ต โดยนำมาแปรรูปเป็นอาหารพื้นเมือง รวมทั้งสร้างเครือข่ายองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกส้มควาย เป็นพืชเศรษฐกิจสร้างงานสร้างอาชีพชาวบ้านมีรายได้ในชุมชน พึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือแอด Andaman นะคะ วันนี้ขวัญนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ชุมชนกำมะลาจังหวัดภูเก็ตนะคะ บริเวณแห่งนี้นะคะเป็นสวนส้มควายนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของชุมชนที่นี่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านในชุมชนนะคะ ได้มีการรวมตัวกันนะคะ จัดทำเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บางหวานพัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแปรรูปในส่วนของส้มควายนั้น ให้มีความหลากหลาย และก็ส่งออกเป็นสินค้าสำคัญของชุมชนด้วยล่ะค่ะ นอกจากในเรื่องของการแปรรูปส้มควายแล้วนะคะ จะมีอะไรอีกบ้างติดตามจากรายการวันนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้พี่ลัดดาคาวิจิตรประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางหวานพัฒนานำขวัญชมสวนส้มควายในชุมชนที่ปลูกไว้บริเวณเนินเขาในตำบลกำมะลา มีต้นส้มควายขึ้นอยู่มากมายค่ะ ด้วยสภาพภูมิประเทศมีความเหมาะสม และคุณภาพของดินที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของส้มควาย มีผลใหญ่รสชาติเปรี้ยว ผลสวย ส่งผลให้ผลผลิตส้มควายในชุมชนกำมะลาแต่ละต้นมีปริมาณ หนึ่งถึงสอง ตันเลยทีเดียวค่ะ
ที่ยืนอยู่นี้นะคะเป็นสวนส้มควายของตำบลกำมะลาค่ะ ซึ่งแต่ละแต่ละสวนนี้นะคะจะมีไม่ไม่ได้มีส้มควายที่เยอะมากนะคะสวนนึงก็มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ต้น แต่ละต้นก็ให้ผลผลิตที่เยอะมากต่อปีนะคะ ซึ่งในชุมชนของเราเนี้ยเอาส้มควายมาแปรรูปเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางหวันพัฒนานะคะจะเอาส้มควายมาทำการแปรรูปแล้วก็เป็นสินค้าที่สามารถส่งออก แล้วก็เป็นเป็นตัวที่ทำให้ชุมชนของเรามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
โอ้โหพิรดาค่ะต้นนี้เยอะมากเลยค่ะต้นนี้คือที่เราเก็บประจำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีกี่ลูกได้คะเพราะมีที่ต้นนี้ดูแบบลูกเยอะมาก
ปีที่แล้วนะคะต้นนี้ได้อยู่ประมาณ สองพัน กิโลเป็นพันกิโล
โอ้โห
สองพันกิโล ลูกนึงก็ประมาณอยู่ที่กิโลกว่าเกือบสองกิโลนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มันจะมีที่เห็นอยู่มันจะมีหลายรุ่นมากนะคะแต่นั่นเก็บได้แล้วนะคะ แล้วก็กำลังออกลูกใหม่อีกเยอะค่ะ
นี่ผลโตมากด้วยค่ะลูกใหญ่มากจะเห็นว่า
เนี่ยออกลูก
ก็คือเรียกว่าแค่ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยก็สามารถไปแปรรูปเป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์ของส้มควายของกลุ่มได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะอย่างนี้จะเริ่มเก็บได้ช่วงไหนยังไงอะคะ
อ่าต้องเก็บอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ผลไหนที่สามารถเก็บได้ก็จะเก็บตั้งแต่ฤดูกาลก็คือตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป
อืม โอ
เดือนมกราจ้ริงๆแล้วมันจะออกลูกเยอะมากก็ช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาแต่ปีนี้มันออกก่อนฤดูมานิดนึง ค่ะมันก็เลยว่าปีนี้ส้มควายของเราไม่ขาดฤดู
ค่ะ
ถ้าเราเก็บไม่ให้มันช้ำได้ก็สามารถที่จะมาดองเก็บได้แต่ถ้าช้ำเนี่ยเราต้องมางันแล้วก็ตากเลย
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยยอดมันนะคะเอาไปต้มส้มต้มปลาได้เลยลองชิมดูก็ได้ค่ะอร่อย
ที่บอกว่า ในส่วนของยอดของใบใช่ไหมคะ
ใช่ น้องลองชิมดูได้เลย ดูมดด้วย
อ๋อกำลังจะเข้าปากพอดีเลยค่ะ
ใช่กำลังใช่ไหมดูมดด้วย
บอกว่ายอดนี่มีสรรพคุณยังไงนะคะ
ยอดนี้ไว้มันเป็นส้มอ่ะมันมีรสชาติที่เปรี้ยวใช้ต้มส้มต้มปลาได้ ใช้
ทานได้เลยนะคะ
ทานได้เลยบางคนก็เอาไปงันงันงันใส่กับข้าวยำ เหมือนกับที่เขาใส่ดอกดาหลาลงไปอย่างเงี้ย
อื
มันมีรสเปรี้ยว
นะมันมีรสชาติเปรี้ยว
ม
อร่อย
นี่หลานพิรดาเหรอคะลองชิมดู
หลานหลานค่ะ
เปรี้ยวเนอะ
เปรี้ยวค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
<laughs> ได้อยู่ ได้อยู่
ชมสวนส้มควายกันไปแล้วนะคะ เราไปชมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ส้มควายของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางหวานพัฒนากันต่อค่ะ ว่าชาวบ้านเขานำผลส้มควายมาแปรรูป และสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นอะไรได้บ้าง เพื่อคุณผู้ชมจะได้นำไปเป็นตัวอย่างในการสร้างงานสร้างอาชีพ ต่อยอดสินค้าชุมชนในพื้นที่ของตนเองได้ค่ะ
กว่าจะมารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งค่ะว่าเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
จากเดิมที่กลุ่มนี้จะมารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านได้นะคะ ก็เกิดจากที่ว่าเราประสบภัยสึนามิกันมาก่อนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือต่างแม่บ้านทุกคนก็มีทำอาชีพก็คือออกไปค้าขายอะไรบ้างอยู่ที่หน้าชายหาด แต่หลังจากเกิดสึนามิมาประมาณสามเดือนเนี่ยเราก็ไม่มีอาชีพอะไรทำเลย หลังจากนั้นมาเป็นปีก็เริ่มว่างงานนะคะเรามีพืชท้องถิ่นตัวหนึ่งเขาเรียกว่าส้มควาย
อืม
ซึ่งส้มควายเนี่ยนะคะมันออกลูกปีละครั้ง หลังจากที่มันออกลูกมาแล้ว ชาวบ้านที่เอามาทำสมัยก่อนก็ใช้เฉพาะทำแกงส้มต้มส้มอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ อืมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือตัวนี้นะคะ เอาจากผลส้มควายสดเนี่ยค่ะ แล้วมาตากแห้ง
ค่ะ
งานงานงานเป็นชิ้นแล้วเอามาตากแห้ง ใส่แกงส้มต้มส้มนะคะ
ค่ะ
พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าต้นเหนือมันออกลูกเยอะมาก
อืม
เป็นตันเป็นพันๆกิโลอะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็ใช้ไม่หมดใช้แค่เจ็ดแปดลูก ก็ พอแล้วต่อปีหนึ่ง
ก็คือจากที่เห็นจุดเริ่มต้นจากเป็นผลส้มควายแบบนี้นะคะที่เป็นผลสดก็นำมาเริ่มจากแปรรูปเป็นการตากแห้งอย่างนี้ก่อนนะคะปัจจุบันเรามีการแปรรูปเป็นกี่ชนิดยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราทำมาหลากหลายมากนะคะ ก็คือทำส้มส้มควายแช่อิ่มนะคะทำเป็นเป็นเส้นอย่างนี้ก็คือส้มควายแก้ว ส้มควายกวน แล้วก็ส้มควายหยีก็คือทำเป็นแบบสามรสนะคะ แล้วเราก็ทำจนถึงเป็นตอนนี้ก็คือตัวนี้ก็คือเรากำลังจะทำเป็นชาส้มควาย กลุ่มสามารถทำได้หลากหลายชนิดมาก ตัวนี้เรากำลังทำอยู่ก็คือกึ่งสำเร็จรูปเป็นชนิดผงชงดื่มได้เลย
อืม
ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่ามีสะดวกในการพกพาด้วย
ค่ะ
คนที่ทานกาแฟทานขิงผงอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ทำในลักษณะเดียวกันก็คือไปไหนก็พกไปได้เลย
ก็คือให้เป็นแบบเครื่องดื่มที่แบบพร้อมชงดื่มได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ พร้อมชงดื่มได้เลย
ค่ะ
ตัวสรรพคุณของส้มควายจริงๆอ่ะมันเป็น
มีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ มันมีสารตัวหนึ่งที่ใช้ลดไขมัน ลดเบาหวาน ลดความดัน
ค่ะ
หรือว่าลดความอ้วนก็ได้นะคะ ในสรรพคุณของส้มควาย สมัยก่อนชาวบ้านเรียกส้มควายว่าพืชมหัศจรรย์
อืมค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างมันสามารถรักษาโรคได้หมดเลย ตั้งแต่รากรากของส้มควายมันจะเป็นยารักษานิ่วได้
อื
คนสมัยก่อนถ้าเป็นนิ่วก็ไม่ต้องไปหายาหมอนะคะ
ม ค่ะ
เขาก็ไปตัดรากมาแล้วก็เอาไปตากแดด แล้วก็มาต้มน้ำกิน ตัว ตัวใบ
ค่ะ
ยอดอ่อนของมันนะคะ เอาไปต้มส้มแกงส้มได้
อื ม
ตัวดอกของมันนะคะ เป็นยาชนิดอย่างดีเหมือนกัน ที่คนโบราณก็เอามาทำสำหรับ เอาไป ตากแดดแล้วก็เอามาต้มน้ำแก้ขับเสมหะแค่เจ็บคอได้
ค่ะ
เพราะว่าในดอกมันจะมีตัวยางชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะสมานแผลได้ดีนะคะ
อืม
แล้วก็ผลมันก็คือ
ผล
เนื้อของมันเอามาทำเป็นของกินเล่นอย่างนี้ได้แล้ว ทำเป็นเครื่องปรุงอาหารใส่แกงได้แล้ว แล้วก็ทำเป็นอาหารหลากหลายอย่างนี้ได้นะคะ สรรพคุณก็คือที่สำคัญก็คือมันมีสารตัวหนึ่งที่ จะไปสกัดเปลี่ยนจาก น้ำตาลเปลี่ยนจากแป้งให้เป็นพลังงาน ซึ่งมันไม่เป็นสารตกค้าง สารตัวนี้มันจะสกัดจาก แป้งให้เป็นพลังงานใช้ได้ทันที ถ้าเหมาะก็สำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน ลดไขมัน ลดเบาหวาน พวกนี้ได้เลย
ก็เรียกว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์สรรพคุณครบด้านจริงๆตั้งแต่รากต้นใบนะคะรวมถึงผลนะคะอย่างผลสดกับที่แปรรูปแล้วเนี่ยสรรพคุณแตกต่างกันไหมคะ
จริงๆแล้วผลสดอ่ะมันก็สรรพคุณมันก็ดีอยู่แล้วมันมีวิตามินซีที่สูงมากนะคะแต่เรามาแปรรูปอย่างนี้มันก็ยังยังมีอยู่ยังมีวิตามินที่คงเหลืออยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือส้มควายเนี่ยมันออกลูกปีละครั้งเพราะฉะนั้นแต่ละครั้งที่มันออกมาเยอะๆเราต้องต้องทำการถนอมอาหารเอาไว้โดยการที่เอาไปดองเอาไว้เพื่อที่จะให้มีผลิตผลตรงนี้ใช้ได้ตลอดทั้งปี
อย่างของกลุ่มก็จะมีแบบดองผลส้มควายไว้เองด้วยใช่ไหมคะอย่างเราจะเห็นว่าถ้าเกิดเดินเข้ามาในนี้จะมีเป็นถังแล้วก็มีผลส้มควายดองอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นถังดองใช่ค่ะ
พี่ระดาค่ะระหว่างส้มควายกับส้มแขกมีความแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างค่ะความแตกต่างที่เราเห็นชัดเจนมากส้มควายระหว่างส้มควายกับส้มแขกเนี่ยนะคะ ตัวนี้ เป็นส้มแขกของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีอยู่เยอะมากนะคะลักษณะของมันก็คือจะเป็นภูแล้วก็มีตัวทับเหมือนกับมังคุดใบของมันจะเรียวยาว แล้วก็เวลาผ่าออกมาข้างในมันจะใช้มันจะคล้ายๆกับส้มโอ แต่ส้มควายของเรามันไม่เหมือนกันนะคะลูกของส้มแขกจะเล็กกว่าแต่ลูกของส้มควายของเราอะลูกใหญ่ถึงสองกิโลเลยก็มีลักษณะมันก็จะเป็นภูแต่ภูมันก็จะตื้นๆหน่อยนึงมันจะไม่มีทับและใบของมันก็จะเรียวมน นะคะ ซึ่งถ้าข้างในที่เราผ่าออกมาก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่เหมือนกันนะลักษณะข้างในมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเนื้อข้างในเนี้ยมันก็สามารถที่จะทานได้ด้วยมีวิตามินซีที่สูงมากด้วยนะคะ แต่ตัวของส้มแขกซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนเลย
แตกต่างกันนะคะนี่เป็นผลส้มแขกนะคะนี่เป็นผลส้มควายนะคะ อย่างปัจจุบันที่เราทำตรงนี้ค่ะตลาดของกลุ่มที่เรานำไปจำหน่ายนะคะที่ไหนยังไงบ้างรวมถึงตรงนี้เป็นเหมือนสินค้าโอท็อปของกลุ่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันนี้ที่เราจำหน่ายเราจะส่วนหนึ่งผลิตแล้วก็ส่งให้กับ บริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาจะไปไปจำหน่ายทางภาคเหนือแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มแม่บ้านที่จะส่งเข้าไปตามศูนย์โอท็อปต่างๆทั่วประเทศแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ชาวบ้านหรือว่ากลุ่มของเราเนี่ยออกไปงานงานต่างๆในจังหวัดต่างจังหวัดถ้ามีก็ออกไปทำการตลาดเอง แต่ที่สำคัญก็คือสินค้าของตัวนี้เป็นของฝาก เป็นเหมือนสินค้าโอท็อปของจังหวัดภูเก็ตเราก็จะวางไว้ตามที่ร้านของฝากต่างๆ
อืมค่ะก็คือถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตนะคะเมื่อมาที่กำมะลาแห่งนี้ก็จะต้องนึกถึงสิ่งแรกคือส้มควายนั่นเองจะเห็นว่ามีการแปรรูปที่มีความหลากหลายมากพี่ระดาค่ะข้างหน้าตอนนี้อยู่ตรงนี้คือกลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมต้องชิมค่ะว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ
ชิมเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้อันแรกก็คืออะไรนะคะ
อันแรกก็คือตัวแช่อิ่ม
แช่อิ่มนะคะเดี๋ยวลองชิมตัวแช่อิ่มดูนะคะ ไม่เปรี้ยวเลยค่ะอร่อยมากค่ะ
เหมาะที่จะสำหรับคนเดินทางด้วยเนาะเวลานั่งขับรถไปอะไรไปอย่างเงี้ย ทานไปเป็นของทานเล่น
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
ตัวนี้จะเป็นตัวสามรสมันจะออก
อันนี้คือ
สามรสอะค่ะมีพริกมี
สามรสนะคะ
ใช่มีพริกมีน้ำตาลมีเกลือผสมอยู่ รสชาติก็จะไปอีกแบบหนึ่งเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆตัวนี้จะเอาเนื้อของส้มควายมากวน
อันนี้จะเผ็ดๆหน่อยนึงค่ะ อืม กวนนะคะ
นะคะ กวนนี้ใช้แบบภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะก็คือชาวบ้านก็จะผูกเลยเราจะไม่ใช้ตัวอะไรประกอบเลยใช้แค่ถุงมาแล้วก็ม้วนผูกเอา
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกุศโลบายที่ให้ชาวบ้านก็มานั่งรวมกันแล้วก็ตัดแล้วก็นั่งหมุนหมุนหมุนรวมกันค่ะเพราะมันต้องใช้เวลาลองชิมได้เลยค่ะ
มานั่งทำการกวนใช่ไหมคะ อืม
เหนียวหนึบ
อร่อยค่ะ คือชิมมาสามอย่างแล้วคือกลิ่นจะไม่ไม่เหมือนกันรสชาติจะแตกต่างกันนะคะ
ไม่เหมือนกันเลย
อันนี้ก็อร่อยค่ะกวน
ผลงานนะครับของกลุ่มแม่บ้านนะครับก็พากลุ่มแม่บ้านไป connection กับราชการหน่วยงานต่างๆเพื่อให้เขาได้ลงมาทำโครงการนะครับในพื้นที่ของผมครับและเพิ่มให้ชาวบ้านมีศักยภาพมีโรงงานต่อไปข้างหน้าครับในการต่อยอดนี้ผมก็โชคดีนะครับว่าทางของผมเองพอมีที่ดินนะครับ แปลงหนึ่งนะครับเพื่อได้ให้กลุ่มแม่บ้านของเราได้เพิ่มขยาย ขยายในการผลิตนะครับเพราะตอนนี้เราเรายังกังวลนะครับว่าการผลิตส้มควายของเรานี้ยังจะมีจำนวนน้อยนะครับการสกัดนะครับของส้มควายมีเกี่ยวกับการลด เกี่ยวกับร่างกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นลดเบาหวานอะไรอย่างนี้ครับถ้าเราสามารถ เพิ่ม product ต่างๆในการพัฒนาสินค้าต่างๆส่วนผมก็สามารถ ให้เช่าที่ดินของผมเองโดยไม่มีค่าตอบแทนอื่นใดนะครับให้ทาง ผู้ประกอบการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเพิ่มขยายในการผลิตนะครับ ส่วนการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเราก็พากลุ่มแม่บ้านนะครับ เข้าไปดูงานศึกษาดูงานที่จังหวัดพังงานะครับที่พังงาเขาปลูกข้าว นะครับส่วนเราก็มีส้มควายแล้วก็ทำโครงการส้มควายแลกข้าวนะครับที่พังงาแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเรียนเปลี่ยน ภูมิปัญญาท้องถิ่นศึกษาซึ่งกันและกันเราก็ถามเขาว่าในพื้นที่คุณเนี่ย คุณที่สนใจจะมาปลูกส้มควายไหมนะครับเขาก็สนใจเขาเอาของไปแลกกันส่วนในพื้นที่ผมก็คือตอนนี้ก็คือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ พื้นที่แหล่งนาต่างๆเราไม่มีแล้วนะครับเราก็พยายามรักษาสิ่งที่มีอยู่ให้มากที่สุด
คุณผู้ชมคะสินค้าเด่นของชุมชนที่นี่นะคะ นอกจากการแปรรูปของส้มควายแล้วนะคะ ยังมีนี่ค่ะ การเพ้นภาพปาเต้นั่นเองค่ะ อันนี้
จ้า
ใช้สีนี้เลยใช่ไหมคะ
จ้า
หลักในการเพ้นยังไงคะมะ
เอาตามขอบไปเลยจ้า
ก็คือลงขวัญลงสีตามขอบได้เลยนะคะ
ลงใช่จ้า
แล้วก็ไล่สีมาเรื่อยๆนะคะ
จ้า
เดี๋ยวมาลองทำกันดูค่ะ ค่อยๆบีบนะคะมะ
ค่อยๆบีบจ้า เกลี่ยเบาๆ
ตัวนี้เป็นงานปักนะคะ งานปักถ้าเดิมๆก็คืออยู่ที่ลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่คือนี่คือของเดิมลายเดิมนะคะ มันจะอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ แต่พอเราปักเสร็จนะคะ
สวยงามเลย
ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้น ทำให้กลุ่มแม่บ้านได้มีรายได้เพิ่มขึ้นในแต่ละผืน นี่คือกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางหวานพัฒนาค่ะ คือการเพ้นผ้าปาเต๊ะนะคะ เป็นผ้าปาเต๊ะธรรมดานะคะ ที่เรามีขายอยู่ทั่วไปที่ท้องตลาดนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ผ้าจะอยู่ที่ราคาประมาณอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเราเพ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มมูลค่าได้เป็น หนึ่งพัน บาท มาเพิ่มมูลค่าขึ้นจาก สี่ร้อย มาเพ้นกลายเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย จาก สี่ร้อย ห้าร้อย มาปักกลายเป็น สามพัน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็น เป็นการตอบรับที่ดีมาก กลุ่มก็ทำรายได้ให้ได้เยอะมากกับตัวผ้านะคะ อยากได้ปาเต๊ะสวยๆนะคะ ที่คู่กับบาบาย่าหยาของภาคใต้นะคะ ก็เชิญได้ที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางหวานพัฒนานะคะ หมู่ที่ห้าของตำบลกำมะลาค่ะ
วู้คุณผู้ชมคะนี่ก็คือขนมโคนั่นเองนะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะขวัญไปเพ้นผ้าปาเต้กันมาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะก็มาทำขนมพื้นบ้านของที่นี่กันต่อนะคะนั่นก็คือขนมโคนั่นเองค่ะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะนี่ค่ะมีแป้งนะคะแล้วก็มีน้ำตาลนะคะแบบนี้นะคะใส่เข้าไปตรงกลางแล้วก็ปั้นๆนะคะ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะแบบนี้นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆเป็นก้อนกลมๆต้องกลมมากไหมอะมะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะเมื่อแป้งสุกแป้งก็จะลอยขึ้นมานะคะมาก็จะตักแป้งนะคะแล้วก็ไปคลุกกับมะพร้าวก็เป็นการเสร็จขั้นตอนค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราก็ไปทำขนมโคนนะคะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาชิมความอร่อยกันค่ะ กำลังร้อนเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะแป้งนิ่มหวานดีค่ะ
หมู่ที่ ห้า ชุมชนกำมะลาคือชุมชนน่าอยู่มีความปลอดภัย เพราะผู้นำชุมชนมีมาตรการที่ดีในการดูแลคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชน ให้เกิดความผาสุก ปรองดองสมานฉันท์ พร้อมรองรับการท่องเที่ยวชุมชนในอนาคต เพราะที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามทางธรรมชาติหลายแห่งค่ะ
ในการท่องเที่ยวชุมชนนะครับเราชุมชนหมู่ห้าตำบลกำมะลาโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับในชุมชนผมผมมีกล้องวงจรปิดจำนวนห้าสิบกว่าตัวนะครับ ล้อมหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็เราพร้อมในการศักยภาพเกี่ยวกับแหล่งน้ำคือน้ำตก เรามีน้ำตกเรามีกลุ่มแม่บ้านนะครับเรามีภูมิปัญญาชาวบ้านทำขนมเรา present ตัวนี้ครับเอาของที่มีเรามีอยู่แล้วเอาของดีเรามีอยู่แล้วนะครับพยายาม ขยาย ให้ทางนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสเข้ามาลิ้มลองนะครับส่วนผมก็ได้เป็นคนประสานนะครับให้ทาง ผู้ประกอบการหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับชาวบ้าน ให้เราทำนะครับ ทุกๆวันให้ดีสุดนะครับเราพูดในสิ่งที่เราทำนะครับเราทำในสิ่งพูดแต่ตอนนี้ผมก็ประจักษ์ประจักษ์ผลก็คือกลุ่มแม่บ้านนะครับเป็นผู้สูงอายุนะครับ ผมให้ความสำคัญต่อกลุ่มผู้สูงอายุมากนะครับ เพราะ ผู้สูงอายุเขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเขามีภูมิปัญญาของเขานะครับเขาสามารถนำองค์ความรู้ตัวนี้ครับไปขยายให้ลูกหลานของเขารักบ้านเกิดรักถิ่นฐานบ้านเกิด เราได้งานได้อาชีพได้รายได้และก็รักรักบ้านเกิดนะครับ
อยากจะแนะนำให้รู้จักตำบลกำมะลามากขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยในชุมชนของเราก็ยังมีของดีอยู่มากมาย อย่างเช่นมีต้นส้มควายร้อยปี ต้น ผักต้นผักแล้วก็มีพืชเศรษฐกิจอีกมากมายในชุมชนนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ชาวบ้านก็ทำกันอยู่อีกเยอะค่ะ อยากจะให้มาดูเองนะคะ ในตำบลกำมะลาค่ะ
ความสำเร็จของหมู่ที่ ห้า ชุมชนกำมะลาเกิดจากความสามัคคีสมานฉันท์ของชาวบ้านที่จับมือกันเหนียวแน่นสร้างชุมชนเข้มแข็งมีกลุ่มแม่บ้านที่มีความโดดเด่นในการแปรรูปส้มควายการปักและเพ้นผ้าป่าเต๊ะที่สร้างงานสร้างอาชีพและรายได้สู่ชุมชนมีสินค้าจำหน่ายไปทั่วประเทศสร้างชื่อให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางหวานพัฒนาเป็นที่รู้จัก นี่คือชุมชนแห่งความสุขที่รายการแอดนามันนำมาฝากกันในวันนี้หมู่ที่ ห้า ชุมชนกำมะลาจังหวัดภูเก็ตค่ะ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดในรายการวันนี้นะคะ ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บางหวานพัฒนานะคะ ในตำบลกำมะลาจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่ได้รวมกลุ่มกันค่ะ แปรรูปในส่วนของส้มควายนะคะ ให้กลายเป็นสินค้าเด่นของชุมชนนะคะ ที่สร้างชื่อไปทั่วประเทศนะคะ รวมทั้งมีการนำผ้าปาเต๊ะนะคะ มาเพิ่มมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าปาเต๊ะนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่รับชมรายการอยู่นะคะ ต้องการที่จะมาอุดหนุนสินค้าชุมชนของที่นี่นะคะ รวมทั้งมาอุดหนุนในส่วนของผ้าปาเต๊ะที่มีความสวยงามแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่ชุมชนกำมะลานะคะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ